บำรุงนาข้าวนิดนึง ต้นยาวแล้ว วันนี้คุณยายเดินมาถึงสวนเลย มาช่วยมุงหลังคา <laughs> ช่วยมุงหลังคา หลังคากระท่อมนั่งเล่น วันนี้พากันมาทำกิจกรรมที่สวนนิดนึงค่ะ มาใส่ปุ๋ยให้นาข้าวนิดนึง แล้วก็ ตากับยายก็เห็นกระท่อมค่ะ กระท่อมที่เรามุงแฝกไปแล้วอะค่ะ เขาบอกไม่เข้าตาเลย เขาบอก <laughs> เขาก็เลยให้รื้อ เราก็เลยรื้อออกแล้วเขาก็พยายามมุงอยู่กันสองคนนะคะ <laughs> ทำอะไรไม่ถูกใจเขา เขามาถึงเขาบอกมันไม่สวย โอเค ไม่สวย อยากทำยังไง บอกมา เขาบอกเดี๋ยวทำเอง เอาออกให้หมดเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาทำอะไรกัน <laughs> นี่แหละ เขาอยากมีกิจกรรม ก็พาเขามา ยายเดินถึงนาด้วยนะ ไม่นั่งรถด้วย ยายเดิน เขาบอกขอเดินหน่อย แต่เดินไม่เร็ว เดินช้า เขาบอกไม่เป็นไร เดินไปเรื่อยๆ เขาได้มาเห็นนา แต่เขาก็ตินะ เขาบอกว่าทำไมแซมไม่ให้มันดีกว่านี้ ให้เต็มกว่านี้อะไรเงี้ย เราก็บอกแม่ ต้นหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมันก็แตกกอ เราก็บอกงี้ ไม่ต้องไปแซมเยอะ มันถี่มากไป มันก็สวยแต่ต้น มันรวงข้าวมันจะไม่สวย เราก็บอกงี้นะ เขาก็บอกเฮ้ยทำนาขี้เกียจ เขาบอก <laughs> เขาบอกเราทำนาขี้เกียจ ไม่ได้ใช้นะ เขาอยากทำ เขาอยากมาทำ เขาบอกเราทำไม่สวย เขาก็เลยมาแก้ เขามาทำเอง <laughs> มีสองคนตายาย เขาบอกไม่สวยเลย รื้อออกก็เลยรื้อ แล้วก็เขาผูกเอง ไม่เป็นไรค่ะ เรานั่งดูอยู่ แป๊บเดียวเอง
เสร็จ
ยังไม่พอเลย ไปไปมามากลายเป็นมาขาดอีก ขาดอีก แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้ข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บมะม่วงให้ผู้ใหญ่คนแก่นิดนึงตรงนั้นค่ะ เดี๋ยวให้คุณตาคุณยายก็เอาไปให้ พายายมาเก็บมะม่วง ให้คนแก่ เนี่ยในถุงเนี่ยแม่ เนี่ย แม่เก็บอย่างนี้เลย เนี่ยแม่เก็บอย่างนี้เลย
ចាស់រឿង
นี่แม่เก็บอย่างนี้เลย สุกแล้ว เนี่ยดูดิ มันโยใจน้อยโยใจก็ไประแหก ลูกมันใหญ่เกินแล้วมันไอ้นี่ เอาถุงออกก็ขาดอยู่ดี โอ้ย โอ้โหได้ด้วยจ้ะ ไล่อะไรอ่ะยาย
អូ វាមិនទាន់
พอไหม
អូ
ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ นี่ยายดูดิ มันเหลืองหมดแล้วอ่ะ เนี่ยเหลืองสวยมากเลย อ่ะ ไปเอาไปฝากยายซาง 4 ลูกพอแล้วเยอะแยะ ได้ของฝากคนแก่ละ ไปละ <laughs> มะม่วง2 ลูกโล ลูกละโล <laughs> มะม่วงลูกละโล ตรงนี้รกอีกแล้วอ่ะยายดูดิ ปังใหม่ละ เสร็จละ ไปไปกลับบ้านไปเร็ว กี้ก็ มา ใส่ปุ๋ยแล้วก็มาสานกระท่อม แล้วก็มาเก็บมะม่วง มาให้อาหารกบมาให้อาหารน้องไก่เสร็จก็ตอนนี้กำลังกลับบ้านแล้วค่ะร้อน โอ้โหยิ่งว่ายิ่งยุเนาะพวกเองเนี่ย ว่าจะแบก ฟางมาใส่อย่างนี้ เขาโตไวมากเลย แบกไม่ไหว <laughs> ยกคนเดียวไม่ไหวต้องมีคนยกใส่บ่าให้ โอเคอยู่ค่ะ ข้าวก็ โอเคละ ในช่วงกลางวันแดดจะร้อนมากค่ะก็เลย ทำอะไรได้แค่ช่วงเช้า ช่วงเย็น บวบเราก็ขึ้นราวแล้ว โอเคแล้วค่ะ เก็บกินไปหลายรอบแล้วค่ะ เขาต่อยอดมาใหม่ก็เลย ทำราวให้เขาขึ้นใหม่ให้เขา ขึ้นบนนี้ อุ้ยลอยน้ำตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรคะ ลอยน้ำ จริงๆเลยนะ เนี่ยไปไปลูกกลับบ้านไป เนี่ยที่แซมก็โอเคอยู่ค่ะตอนนี้เขาต่อยอดละ ดูเดินเหยียบข้าวแม่ดิมันน่าตีไหม เนี่ยที่สวนถ้ากลางวันก็จะแดดร้อนค่ะ แต่ยังดีที่เรามีน้ำมันก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าจะให้ดีเราก็ต้องทำร่มทำอะไรบ้างค่ะเพราะแต่เราเพิ่งจะปลูกอะค่ะเพิ่งจะปลูกมะม่วงปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่มีร่มมากเท่าไหร่ เราเพิ่งจะมาลงไม้ลงมือ ก็คลองไส้ไก่เราก็ได้ปีหนึ่งแล้วค่ะปีกว่าละ ได้ปีกับเพราะเราขุดกุมภา มีนาเมษาพฤษภา2 เดือนกว่าแล้วค่ะปีกับ2 เดือนกว่าแล้ว โอ้โหดูสิ มาแล้วเป็นอย่างเงี้ยทุกทีเลย ไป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 ตัวแสบไป ตะไคร้ก็สวยมากเลยค่ะ ตะไคร้เราสวยมากเลย รอลูกค้า confirm นะคะ